สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม นี่ครับ เจ้า 6610 กำลังติดสติ๊กเกอร์ นี่ครับ กำลังติดสติ๊กเกอร์ครับ เหลือแต่หลังคา หลังคากำลังหุ้มอยู่ นิวฮอลแลนด์ 610 AT อันนี้จะแก้อีก นี่จะแก้อยู่นะครับ เดี๋ยวเหลืออันนี้ยังไม่ใส่ ไม่ใส่ครับ กองเปียก กองเปียกและกองแห้ง <laughs> แล้วก็ 3930 ก็ คัน 3930 ก็ตอนนี้ใส่ล้อใส่นี้แล้ว ครับ ใส่ล้อใส่อันนี้ นี่ ใส่ตัวนี้แล้ว ใส่ตัวนี้ด้วย นี่ครับฝาไฮดรอลิก เช็คปั๊มแดงปั๊มขาว เช็ค อันนี้เปลี่ยนยางหมดเลย4เส้น อันนี้เปลี่ยนยางหมดเลยครับ4เส้น แล้วก็อันนี้คัน66 6,600ที่เอามาจากจังหวัดอุทัยครับ ตอนนี้กำลังล้าง นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูอะไรข้างใน อ๋อ ห้องปิดแล้ว แต่ไม่เป็นไร น่าจะเห็นอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็รอพ่น คือช่วงนี้ มันไม่มีเวลาพ่นเลยครับ ทั้งติดที่ว่า ช่วงนี้ฝนมันริน แต่วันนี้แดดมันไม่ออก แต่ว่าช่วงนี้ฝนมันริน มันเลยพ่นไม่ได้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวยังไม่เสร็จ คาน นี่ครับ คาน ท่ออากาศ ท่ออะไร ท่อนเกียร์ มันท่อนเกียร์กลางครับ มีท่อนท้าย ระบบวาล์ว ล้างท่อนเกียร์นี้ท่อนเกียร์กลางแล้วก็ ล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเอามาประกอบ สตาร์ทเครื่องดูครับ ทีนี้ก็ วอร์มเครื่องวอร์มอะไรแล้วก็ เผาสีออกแล้วก็พ่นเลยครับล้างพ่นเลย ถังน้ำมันนี่ก็ อันนี้ล้างแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้นี้ครับเพราะว่า มันเป็นยังไงล่ะมันเป็น นี่ครับมันเป็นดินอย่างนี้ มันต้องเอา ที่ขูดขูดออกก่อน เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ ช่องช่างอืดรถไถฝืดด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ